เฮ้ย Excel ก็มีหน้าต่างนี้ ทุกคนเคยเคยเจอปะ ถามว่า Excel เนี่ย เอ้ย เราใช้เก็บข้อมูลใช่ไหม คำตอบคือผมเชื่อเลยนะ ร้อยละ เก้าสิบ ของคนที่มาอบรมนะครับ คนที่มาเรียนนะ หรือว่าในงานที่ผมไป consult เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เก็บข้อมูลใน Excel เช่นอาจจะเป็น user อาจจะเป็นผู้ใช้งานเริ่มต้นนะครับ โอเค no idea สุด หรือว่าข้อมูลที่แบบ เขาเรียกอะไร กลืนง่ายๆครับ หรือว่าสื่อสารแบบง่ายๆนะ ก็คือ Excel นะครับ หลายๆระบบ export เป็น Excel ได้ถูกไหมฮะ นะ หลายๆระบบเราสามารถทำการ นำเข้าแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็น ซี เอส วี เป็น Excel อะไรพวกนี้นะครับ Excel ในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นเวอร์ชันสองพันสิบเก้า เนาะสำหรับ standalone แล้วก็ Excel ที่เป็น Microsoft สามหกห้า ที่เป็นลักษณะเป็นออนไลน์นะ Microsoft ก็ก็จะเดินเรื่องอย่างนี้เนาะอ่ะ โอเค โอเค เวอร์ชันแรกที่ผมรู้จัก Excel คือ Excel เวอร์ชันเวอร์ชันห้า นะครับอ่าซึ่งถ้าก่อนหน้านั้น โอ้โห มันจะเป็นเขาเรียกอะไรโลตงโลตัสนะ อันนั้นคือแบบบรรพบุรุษของ Excel ครับ ชื่อว่า Lotus นะครับ ซึ่งก็เป็น spreadsheet นะสำหรับใครที่ใช้ Excel อยู่แล้วนะครับ ผมจะบอกว่า โอเค จากค่าย Microsoft ส่งเข้าประกวดนะครับนะในความสามารถของ Excel ขอถามทุกคนครับ ทุกคนใช้ Excel ในเวอร์ชันนี้ในลักษณะอะไรบ้างนะครับ ผมขอแยกเป็นกลุ่มๆนะ โอเค จะมีทั้งในเรื่องของข้อมูล ในเรื่องของอการคำนวณนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ visualization นะครับอ่ะซึ่งก็จะมีความสามารถต่างๆนะที่เรา สามารถที่จะเอามันมาใช้ได้ ดังนั้นฟีเจอร์ใน Microsoft Excel ครับ ก็จะมีแบบฟีเจอร์ดังต่อไปนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีdemo ให้ดูนะครับ Table ครับ ควรจะต้องใช้ครับนะ Table ไว้เก็บข้อมูล Power Query ครับทุกคน Power Query เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆ แต่ว่าเพิ่งมาใน สองพันสิบหก เป็นต้นไปนะครับ สองพันสิบสาม ก็ยังมีแต่ว่าต้องติดตั้งพวก Add-in นะครับ Power Query สั้นๆ ไว้เตรียมข้อมูล ไว้ทำ Data Prep ซึ่งเจ๋งมาก โดยส่วนตัวชอบมากนะฮะ โอเค แล้วก็ Pivot Table ครับ ไว้สร้างกราฟ ไว้สร้าง Visualization นะครับ ไว้ Pivot Chart ครับ ไว้สร้างกราฟ ไว้สร้าง เฮ้ย ให้ดูแบบง่ายๆ อะไรเงี้ยนะ โอเค แล้วก็ Power Map อ่า ถ้าใครใช้ สามหกห้า มี Power Map มี สอง ดี Map มี สาม ดี Map Power Map เป็น สาม ดี Map เนาะ ตอนนี้มันมันเรียกว่า ทรี ดี Map เนาะอ่ะแล้วก็จะมีพวก Power Pivot ครับ นะ แต่ว่าอันนี้ผมจะต้องบอกก่อนนะว่าในแต่ละเวอร์ชันในแต่ละบางทีก็แต่ละ edition อาจจะมีของไม่เท่ากันนะครับ ที่มันมันมีเยอะกว่านี้อีกนะสำหรับทำงานกับข้อมูล ถามทุกคนครับ ฟีเจอร์ไหน ยังไม่คุ้นไหมโอเคฟีเจอร์ไหนยังไม่เคยใช้ไหมดังนั้นถ้าใครที่ทำงานกับข้อมูลนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้น วันนี้ผมไปโพสต์ในกลุ่มน้องๆ Data Science นะไม่ไม่แน่ใจใครมาจากกลุ่ม Data Science โอเค แปะให้ผมนิดนึงนะครับอ่าโอเค ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะผมผมอยากจะบอกว่าเอ่อ Excel คือเครื่องมือเริ่มต้นครับนะแล้วก็ฟีเจอร์ของเขามันก็ทำงานได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ในหนึ่ง หนึ่งไฟล์เขาเรียกว่าหนึ่ง workbook โอเคเอาสั้นๆนะครับหนึ่งไฟล์เรียกว่าหนึ่ง workbook ในแต่ book มีหลายชีตนะครับหนึ่งชีตเก็บข้อมูลได้หนึ่งล้าน row หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกแถวๆนี้นะโอเคหนึ่งล้าน row นะครับซึ่งเพียงพอไหมเพียงพอหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่แล้วแต่งานเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่เก็บข้อมูลเยอะๆนะครับ Excel มีฟีเจอร์ถ้าพี่มีข้อมูลเกินล้าน แล้วพี่อยากจะ analyze นะ Excel มีครับ แต่ว่าต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า data model นะครับ หรือว่าเจ้า Power Pivot ที่ผมชี้อยู่อยู่ตรงนู้นนะครับ Power Pivot นะที่จะช่วยทุกท่านได้นะฮะดังนั้นนี่คือเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าก็ก็ก็เจ๋งดีนะนะครับสำหรับใครที่ต้องทำงานกับเจ้า Excel นะครับ เดี๋ยวลอง demo ให้ดูเล็กๆได้ไหมว่าเฮ้ยถ้าเรามีข้อมูลแล้วเราอยากจะทำยังไง โอเค คุณอาร์ตบอกว่าชอบ Power Query มากผมก็ชอบสุดๆเลยนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่แบบทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเยอะเลยนะฮะ ถ้าใครต้องทำงานกับข้อมูลนะ โอเค อืมนะดังนั้นถ้าเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะขอพา demo นะครับ สั้นๆ นิดนึงแล้วกันนะ โอเค ทุกคนมาลองดูนะครับ ผมเตรียมข้อมูลไว้ส่วนหนึ่งครับ อ่ะ ทุกคนมาลองดู ขออนุญาตนั่งแล้วนะ มา โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับ ผมมีข้อมูลอยู่ในส่วนนี้นะ โอเค อ่ะ เข้าใจง่ายๆนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมเตรียมมามีหลายชีตเลยนะ โอเค เดี๋ยวทุกคนลองลองลองอินกับในตัว business นี้สั้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจากข้อมูลตรงนี้ ถ้าเป็นทุกคนจะเอาข้อมูลนี้มาทำอะไรยังไง เช่นนะครับในที่นี้ผมมี order date นะวันที่ขาย โอเคใครอยากลงด้วยความเร็วสูง control ลงได้ โอเค ถึง สองพันสิบเจ็ด นะ ผมมีข้อมูล สองพัน สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด โอเค ผมมีข้อมูลด้วยกัน สาม ปีนะครับผมมีการเก็บว่าสินค้าผมขายสินค้าอะไร ขายให้กับใคร ขายให้กับประเทศไหนนะครับ ขายได้กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายสุดผมอาจจะเอามันมา analyze ดังนั้นอันดับแรกครับ ถ้าใครที่ใช้เครื่องมือนะครับสำหรับในการทำเครื่องมือแรกนะ ใครยังไม่เคยใช้ table นะครับ ผมบอกว่าถ้าใครจะสร้าง table นะ โอเค ทุกคนสามารถเอาแบบ shortcut สั้นๆเลยแล้วกันนะ โอเค ทุกคนสามารถคลิกหนึ่งเซลล์แล้วก็กด Ctrl T นะครับเพื่อทำการสร้าง table ได้นะครับซึ่งในการสร้าง table ตรงนี้ครับเขาก็แต่แต่โครงสร้างของ table ถ้าลึกๆก็ห้าม merge มีหัวตารางหนึ่งหัวต้องใส่หัวให้ครบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะโอเคอ่ะผมขอสร้าง table ครับตุ่มนะครับสีสันก็ส่วนหนึ่ง นะเดี๋ยวผมขอสร้าง table ชื่อว่า table sales แล้วกันนะ sales ตั้งชื่อเล็กน้อยให้มันดูสื่อความหมายนิดนึงนะครับเฮ้ยคนทำงานกับข้อมูลต้องแบบต้องเป็นคนมีระเบียบ เรียบร้อยด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่มีระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันจะไปต่อ ขั้นสูงลำบากครับนะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอพามาดูนะนี่คือสร้าง table นี่คือส่วนประกอบที่หนึ่งนะครับ table ทำอะไรได้บ้างทุกคนลองดูผมลงมาด้านล่างทุกคนเห็นไหมความเป็น table ครับทำให้ผมสามารถเห็นหัวตารางได้ตลอดเวลา ความเป็น table เนี่ยผมสามารถทำการเปิดของได้แก่ ผมเปิด total row เพื่อผมทำการคำนวณเขาเรียกว่าผมสามารถทำการคำนวณพวกสิ่งที่อยู่ข้างใต้ตรงนี้ได้นะครับเขาเรียกว่า total row นะฮะได้เนาะ นะดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราสร้าง table ได้นะครับโอเคเครื่องมือตรงนี้ครับเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ผมจะบอกว่าใครที่จะสร้าง เจ้า table แล้วนะครับใครจะไปวิเคราะห์ข้อมูลด้วย pivot table ควรจะสร้าง table ก่อนนะควรจะสร้าง table ก่อนนะครับตรงนี้สำคัญนะครับดังนั้นอ่ะ shortcut วันนี้จบไลฟ์ต้องต้องทำได้นะ Ctrl T แปลว่าสร้าง table นะสำหรับ Excel นะโอเคอ่ะคราวนี้ถัดมาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอลอง demo ให้ดูนะดังนั้นในโลกของการใช้งานในลักษณะของ Excel นะครับวันนี้ย้ำนะใครที่เพิ่งเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ต่างๆว่ากันไปนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะพามาดูเจ็ดเครื่องมือนะตอนนี้อยู่เครื่องมือที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม อยากให้เห็นนะแต่ผมอาจจะขอไปแบบเร็วๆเพื่อให้ทุกคนเห็นนะวันนี้อาจจะไม่ได้แบบ practice นะแต่ว่าเห็นไอเดียนะครับแล้วก็ท้ายสุดเฮ้ยฉันเคยใช้ว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่าไปต่อยอดได้ เอาประมาณนี้นะครับโอเคนะครับอ่ะมาคราวนี้ผมพามาดูว่าในลักษณะของการคำนวณนะครับสิ่งที่เดี๋ยวขอสร้าง table อีกอีกสักอันหนึ่งเลยนะครับ ในที่นี้ครับผมอยากจะลองสร้าง table เช่นสินค้าเนาะอันนี้ผมมาที่ sheet product นะครับผม control control อะไรครับ control T โอเค คลิกหนึ่งเซลล์ control T แล้วก็ enter นะครับว่าผมทำการสร้าง table นะครับหรือจะ insert แล้วก็ table ตรงนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมขอลองสร้างหน่อย โอเค อันนี้คือ table ที่หนึ่งเนาะ table design โอเคอันที่สอง ถ้าอ่าอันนี้แปลว่าอ๋ออันนี้เป็น query มาอ่าโอเคดังนั้นถ้าสมมติว่าผมจะสร้าง table ผมผมก็จะใช้ในรูปแบบแบบนี้แหละแต่อันนี้บังเอิญว่าอันนี้อ๋อเป็น table ที่ผมสร้างเป็น query มาเนาะอ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวอันที่สองครับ เดี๋ยวผมอยากจะพาทุกคนมาดู Power Query นิดนึงนะอ่าเดี๋ยวไฟล์นี้เดี๋ยวผมขอขอเซฟนะขอเซฟนะครับ ทุกคนจำไฟล์ Dataset นะเดี๋ยววันนี้เป้าหมายผมผมอยากแบบให้ทุกคนเห็นแบบซีรีส์ต่อเนื่องเลย ไปยันเครื่องมือสุดท้ายโดยที่ผมจะใช้เริ่มต้นที่ Data ชุดนี้นะครับนะตอนนี้อยู่ที่ Excel นะเดี๋ยว next เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะ แล้วท้ายสุดทุกคนน่าจะเห็นมุมในการเอาไป apply งานด้าน Data Analytics นะครับ โอเค คุณซาร่าเยี่ยม Ctrl T อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวผมขอสร้างสร้างข้อมูลนะครับ เดี๋ยวขออันนี้ขอเซฟก่อนนะ โอเค มี table อยู่นะ คราวนี้ผมขอสร้าง table อ่าผมขอเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ เครื่องมือถัดมาครับทุกคน ใครที่ใช้ Excel อยู่แล้ว เคยใช้เครื่องมือนี้ไหมครับ เขาเรียกว่าป้าย Data นี่ครับ นะเอ่อเขาเรียกว่าทำการ get ข้อมูลจากสิ่งต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะนี่อันนี้เครื่องที่ผมใช้เป็น Office สามร้อยหกสิบห้า นะ โอเค โดยที่ในเครื่องมือตรงนี้ครับ ผมสามารถทำการ get จาก Excel ไฟล์นะครับ ซึ่ง from workbook โอ้โหเดี๋ยวนี้แบบเจ๋ง หยิบข้อมูลจาก Power บี ไอ Dataset ก็ได้นะ ใครที่เคยใช้ Power บี ไอ หยิบข้อมูลจาก Power บี ไอ ก็ได้ครับ โอเค ซึ่งอันนี้แบบเจ๋งเลยนะ โอเค ผม from workbook นะครับ อ่า Data ของผม ผมไว้ที่ อ่า อันนี้ผมไว้ใน Live นะ ผมเจ็ดเครื่องมือ โอเค อ่า Dataset ตัวนี้ ผมไปดึงข้อมูลจากตรงนู้นมาได้นะ โอเค เครื่องมือตรงนี้ครับ ที่ทุกคนปรากฏเกิดขึ้นตรงนี้เขาเรียกว่า Power Query นะ Power Query นะครับ ซึ่งหน้าที่หลักเขาไว้ในการแปลงไว้ในการ transform ข้อมูลนะ เดี๋ยวผมจะลองแปลงแบบง่ายๆอันหนึ่งครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมขอเลือกข้อมูลก่อนนะ ว่าผมจะเอาข้อมูลอะไรบ้าง ในข้อมูลตรงนี้ผมอาจจะเห็นทั้ง table ผมอาจจะเห็นทั้ง worksheet ด้านล่างเป็นสัญลักษณ์ worksheet ครับ ด้านบนเป็น table table ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้ชื่อว่า sale ก็ไปอยู่ตรงนี้ฮะ นะ อยู่ตรงนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกนะครับ ใส่เลขหนึ่งเพราะว่าน่าจะชื่อชนนะครับ อ่ะ ผมขอเลือก sales นะครับ ผมเลือก product category subcategory ลูกค้า แล้วก็ประเทศด้วยแล้วกัน โอเค อ่ะ ผมกด อ่า transform นะครับ อ่า คอนเซปต์มีอยู่ว่า load คือเอาเข้ามาเลยนะครับ เมื่อกี้มี สอง ปุ่ม โทษที กด transform เพื่อทำการแปลเปลี่ยนเตรียมข้อมูลให้พร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอลองเตรียมข้อมูลสักเล็กน้อยนะครับนะซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมสามารถทำการแปลงได้ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะ โอเคสมมุติว่าใน sales โอเค ผมตั้งชื่อว่า sales นะครับ ใน sales ผมอยากจะทำการดึงข้อมูลของยกตัวอย่างนะ product นี้ราคาเท่าไหร่ โอเค ซึ่งราคาอยู่ในไหน อยู่ใน product ครับ ถ้าผมจะทำอย่างนี้ได้นะ เออถ้าใน Excel ครับทุกคน ผมมี สอง ตาราง อันนี้แบบเป็นพื้นฐานสำคัญใน Data Analytics ทุกๆ ตัวเลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะ ผมมี สอง ตารางครับ ตารางยอดการขาย ผมมีรหัสสินค้า ส่วนตารางสินค้าผมมีราคาสินค้าอยู่ ผมมี สอง ตารางใช่ไหมผมอยากจะดึงข้อมูลหากันแบบนี้ สิ่งที่ทุกคนจะต้องหยิบ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเขาใช้อะไรครับทุกคน ถ้าเป็น Excel Basic สุด ทุกคนต้องใช้สูตรอะไรครับ เพื่อทำการดึงข้อมูลแบบข้ามตารางแบบนี้ อืม ใช่ หน้าตาเหมือน Power บี ไอ เลยครับ โอเค นะ ดังนั้นผมจะบอกว่าแบบเริ่มต้นนะครับ ทุกคนสามารถแบบหยิบจากตัวข้อมูลจากตรง Data ของของเราได้เลยนะ หน้าตา same same Microsoft พยายามทำให้แบบ เฮ้ย เหมือนเหมือนกัน อยู่ไปใช้ตรงนี้ เอาไปใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าดังนั้นผมขอหยิบ ถ้าใน Excel เขาเรียกว่า look up ใช่ไหมโอเค ซึ่งการ look up นั้นอาจจะเป็น V lookup ก็ได้ อาจจะเป็น X lookup ก็ได้นะครับ นะ ล่าสุดเฮ้ยเรามีคลิปล่าสุด X lookup นะ ไปดูได้ครับ V lookup X lookup ได้เลยนะฮะอ่ะซึ่ง X lookup เจ๋งกว่า V lookup มหาศาลนะ อันนี้ไปลองไปลองดูนะครับอ่ะโอเค คราวนี้ผมอยากจะให้ทุกคนลองดูอ่าผมอยากจะเก็บข้อมูลอย่างนี้นะครับ ใน Power Query การ lookup แบบนี้เขาไม่เรียกว่า lookup นะเขามีคำสั่งชื่อว่า merge query เดี๋ยวจำจำจำไว้นะ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายผมมีเกมแจกรางวัลเล็กน้อยนะครับ โอเคอ่ะผมขอทำการ merge query นะครับ Sales ผมจะ merge กับ product ครับ โอเค Sales ผมจะ merge จาก product อันนี้แบบสดๆเลยนะ ไม่ได้เตรียมผมเตรียมแค่คอนเซ็ปต์มาเล่าให้ฟังนะ โอเค อ่ะ X lookup เยี่ยมครับ อ่ะ โอเค อ่ะผม product key ผมคุยกับ product key นะครับ อืม นะ ซึ่งข้อมูลผมก็มีประมาณ ห้าหมื่น กว่า record โอเค ผมเจอของอ่าข้อมูลนะครับ เข้ามาผมกดโอเคนะครับ นะ ซึ่งถ้าผมได้แล้ว โอเค สุดท้าย อ่ายินดีครับต่ออ่าต้องต้อง โอเค นะครับ อ่าคราวนี้ผมอยากพาทุกคนมาดู ผมอยากจะ extract ข้อมูลเล็กน้อยอ่าทำการ look up นะ ผมต้องแหวกข้อมูลนะครับ โดยที่ผมขอทำการแหวกข้อมูลเพื่อหยิบอ่าผมอยากหยิบ สอง อย่างครับ product name เอาหลายอย่างก็ได้ model name โอเค ผมอยากหยิบอ่าเรื่องของตัวราคานะ product price ผมหยิบได้ครับ คือหมายถึงว่า เอามันมาคุยกันนะ แล้วก็หยิบ สาม ทีเลยนะครับ ดังนั้นถ้าปกติถ้าผมจะ look up ผมต้อง v look up ถูกปะแต่นี้ผมใช้คำสั่งชื่อว่า merge query ถ้าจำง่ายๆ merge query เทียบเท่ากับ v lookup ตรงนี้ตรงนี้โอเคนะ อย่างอย่างน้อยเดี๋ยวให้คุ้นๆหน่อย คุ้นๆหน่อยนะครับอ่ะผมกดโอเคนะครับหนึ่ง สองสามตุ่มนะอ่าผมก็จะได้ของมาครับว่าเฮ้ยรหัสสินค้าเนี้ยมันชื่ออะไรโอเคอ่ามันโมเดลอะไร มันราคาเท่าไหร่เห็นไหมฮะเนี่ยว่าผมก็จะได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นพร้อมกับ step ที่เกิดขึ้นนะ ทุกคนครับ Power Query ผมจะบอกว่าฉากหลังสุดๆ ที่เราจะต้องทำเนี่ยคือการ apply ตรงนี้ทุกคน การ apply ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการ apply step step คือขั้นตอนเป็นกระบวนการนะครับ เป็นงาน automation ประเภทหนึ่งนะ และผมจะบอกว่าถ้าเจ๋งสุดๆ คือตั้งเวลาได้ แล้วก็สั่งให้มัน execute ตามช่วงเวลาที่เราต้องการได้ หมายถึงว่าข้อมูลมาปุ๊บ merge กัน look up หากัน แล้วได้ผลลัพธ์เพื่อเอาไปคำนวณ อันนี้คือแบบขั้นสุดขั้นสุดนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอ อันนี้ขอ look up แบบธรรมดาก่อนนะฮะ โอเค ผมได้ข้อมูลแล้วครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเอาแบบชื่อตั้งง่ายๆนิดนึงนะทุกคน เออคำว่า query ผมจะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเครื่องมืออื่นที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย เดี๋ยวมันก็มีคำว่า query อีก ซึ่งเดี๋ยวผมอยากให้ query ในแต่ละโปรแกรม ถ้าถ้าในนิยามหลักๆนะครับ ให้เข้าใจว่า query คือเอ่อคือคือเป็นเรื่องของการสืบค้นสิ่งที่เราต้องการนะครับ query จะได้ผลลัพธ์เป็นรูปแบบตารางประเภทหนึ่ง table ประเภทหนึ่งโอเคนะอ่าดังนั้นผมเอาโครงสร้างนี้ก่อนนะทุกคน ผม look up อย่างเดียวแบบง่ายๆเลยนะ เดี๋ยว cat กับ sub cat เอาทรงนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมพาไปทำ relationship ใน Excel ให้ดูนะครับ อันนี้ผมเตรียมแบบง่ายๆนะ ดังนั้นเซลล์ผม work ละ ผมได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เอามีข้อมูลตรงนี้ผมเอาไป analyze ต่อได้นะ เออ หรือลองคำนวณให้ดูก็ได้ครับ ราคาต่อหน่วยมีเท่านี้จำนวนหน่วยเท่านี้ เดี๋ยวขอสร้างอีกคอลัมน์หนึ่งได้ปะสร้างในนี้สร้างใน DAX ดี สร้างในนี้ให้ดูนิดนึงก็ได้ครับ add column ได้นะ uh, custom column ได้ อย่างเช่นขออนุญาตนะครับ ผมก็สร้างคอลัมน์ชื่อว่า total อ่าผมสร้างคอลัมน์ชื่อว่า total นะครับ total อ่าโดยที่ total ของผมนะครับ ผมเอาอ่าราคาขายคูณจำนวนไว้ง่ายๆนะทุกคนนะราคาขายคูณจำนวนอ่าดังนั้นผมตั้งชื่อ data type สำคัญสุดๆ อย่าให้หลงเหลือ A B C หนึ่ง สอง สาม เข้ามาในระบบนะครับ decimal ซะเลยตู้มอ่ะนี่คือข้อมูลของเรานะครับ ผมขอ close and load ตอนนี้กระบวนการของ Power Query คือสั้นๆนะ Power Query ไว้ทำ data prep ทำการ prepare เป็นเครื่องมือหนึ่ง เมื่อกี้บางท่านเคยใช้ Power บี ไอ ก็หน้าตาใน Excel เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย แล้วก็ถ้าใครใช้ สามหกห้า ก็จะอัปเดตบ่อยๆ ในทรงแบบนั้นด้วยนะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมได้นะ ซึ่งอันนี้ขึ้นขึ้นกับเรานะครับว่าเราอยากจะทำการจะเอาข้อมูลนี้มาไหม ผมขอลบ เพราะว่าผมไม่ได้อยากได้ข้อมูลนี้นะ ผมขออนุญาตลบนะ โอเค item ที่สองครับ ที่เดี๋ยวผมอยากพาทุกคนมาคุย ซึ่งตอนตอนตอนนี้จะอยู่แถวๆนี้นะ นี่ผม demo ให้ดู table ไปแล้วนะ Power Query มาแล้วนะ อ่าเดี๋ยวคราวนี้จะมาสร้าง Pivot Table แบบเจ๋งๆ ให้ดูสักเคสหนึ่งครับ โอเคนะแล้วก็ให้รู้จักกับ Power Pivot ด้วยหัวผมบางเล็กน้อยนะ แถวๆนี้นะ โอเคอ่ะซึ่งเดี๋ยวใน เดี๋ยวผมขอย้ายตัวกันนะครับหนึ่งสองสามโอเคอ่ะย้ายตัวได้นะดังนั้นเจ้า Power Pivot เนี่ยครับคือเครื่องมือที่เราจะทำเรื่อง relationship อันนี้ก็เจ๋ง ใครใช้ Power บี ไอ มันมัน built in แต่ใน Excel มันแยกออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาโหลดข้อมูลนิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอทำการโหลดข้อมูลนะ คลิกขวา load to นะครับ เคยนี่นี่นี่ให้ดูนะครับ ตรงนี้เขาจะมีคำสั่งที่ใช้ในการโหลดนะ ใน Excel เขาจะมีการโหลดหลักๆ ด้วยกัน สอง ประเภทครับ โหลดเป็น table ได้ตาราง limitation คือ หนึ่ง ล้าน record นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะโหลดเป็น data model ผมว่า cool กว่า แต่ว่าต้องต้องเป็นเวอร์ชันใหม่นะ โอเค ต้องเป็น ใหม่ในที่หมายถึง สองพันสิบหก ขึ้นไปอะนะ โอเค ผมกดโอเคนะครับ ตุ่ม นะ ซึ่งถ้าใคร สองพันสิบหก ขึ้นไป Power Query Integrate อยู่แล้วนะครับ โอเค ผมขอโหลดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ลองดูว่าถ้าผมโหลดแล้วจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราสามารถสร้าง เราสามารถสร้างพวกพวกนี้เข้ามาได้นะ อย่างอย่างที่บอกไว้นะครับ เป้าหมายของเราผมจะให้ทุกคนเห็นภาพเลยนะ แล้วก็เจ็ดเครื่องมือที่ผมจะมาคุยเนี่ย ผมคิดว่า เฮ้ย มันหยิบต้องได้ง่าย ๆ มากเลย แล้วก็ถ้าสมมติใช้ analyze ในเริ่มต้น ผมว่า ผมว่ามันเจ๋งอะมันเจ๋งเลยนะครับอืม ชอบมุกย้ายตัว โอเค เดี๋ยวย้ายกลับนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยย้ายอ่ะโอเค เดี๋ยวผมผมขอมาทำเอ่อสิ่งที่ถัดมาครับทุกคน ฟีเจอร์ถัดมานะ ถ้าใครเปิด Excel อยู่ลองลองหาดูนะว่า Excel ของทุกคนมีปุ่มนี้ไหมครับ ปุ่มเล็กปุ่มใหญ่ว่าไปนะ มันชื่อว่า Power Pivot โอเค เครื่องมือตรงนี้ครับ สั้นๆเลยนะ คือคือบางครั้งอะผม ผมอยากให้ทุกคนแบบนิยามของแต่ละส่วน เครื่องมือแบบชัดๆนะ เวลาคุยแบบบางทีเพื่อนมันก็คุยแบบเท่ๆ ย่อๆ เฮ้ย โอ้โห เมื่อวานแบบ Power Query แบบโอ้เอาข้อมูลมาเยอะเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย Power Query คืออะไรต้องนิยามให้สั้นๆ ซึ่งทุกนิยาม ในไลฟ์นี้ผมว่าทุกคนจะได้รับไป โอเคนะครับอ่ะดังนั้นผมขอพามาดู Data Model นะครับ ผมเข้าไป get ในส่วนของ Data Model นะว่าโอเคใน Data Model ของผม แอบดูนิดนึงนี่มี Diagram View ครับนี่นี่คือ Diagram View นะว่าถ้าใครใช้ Power บี ไอ มันก็หน้าตาเหมือนกันอีกแล้วครับผมนะแล้วก็ตรงนี้นี่เลยว่าเฮ้ยผมสามารถทำการดึงข้อมูลนะครับเชื่อมโยงได้ หน้าต่างนี้เฮ้ย Excel ก็มีหน้าต่างนี้ทุกคนเคยเคยเจอไหมเคยเห็นหน้าต่างนี้ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายตัวไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามตุ่มนี่โอ้โหจังหวะแบบใช้ใช้ได้เลยนะอ่ะคราวนี้ผมขออพามาดู relationship นะครับทุกคนผมขอสร้างเส้น relationship ดังนั้นผมสามารถสร้างเส้น relationship ได้ โอเค ดังนั้นนี่นี่คือตัวเส้น relationship นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ตรงนี้จะเป็นความ ผมผมจะบอกเลยนะ มันเป็นทั้ง art มันเป็นทั้ง science ประกอบกันว่าเป็นเทคนิคในการออกแบบ data model คือหน้าหน้าตรงนี้นะ ผมจะบอกว่ามันเป็น data model นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราทำงานกับข้อมูลนะครับ มันเป็นศิลปะมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็อาศัยประสบการณ์ด้วยนะว่าในการสร้าง data model ที่ดี ถ้าใครสร้าง data model ที่ดี สิ่งที่จะได้มา report เร็ว report เล็ก report ไม่อืดไม่ช้า นี่คือเจ๋งๆนะ โอเค อันนี้ผมผมจะบอกนะ แต่ว่ามันต้องมีชุดข้อมูลระดับหนึ่ง ถ้าใครที่ analyze ข้อมูลเยอะๆ นอกจากข้อมูลถูกต้องแล้ว สิ่งที่ต้องดูถัดมาก็คือเร็ว performance เจ๋ง ประกอบนะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการวัดกึ๋นในการ analyze ข้อมูลนะครับ คราวนี้เดี๋ยวขอ sales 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 คุยกับใครวะ โอเค sales ของผมนะครับ โอเค product key คุยกับ product key ครับ อ่า ดังนั้นเหมือนเป็นการสร้างท่อในการเชื่อมโยงนะครับ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็มี meaning อยู่นะ one to many อะไรเงี้ยนะครับ นะดังนั้นก็จะต้องอ่าสร้างข้อมูลขึ้นมานะโอเค territory key ผมมีไหมเนี่ย มี ขอเชื่อมนะฮะ โอเค ซึ่งถ้าผมเชื่อมแบบนี้ได้นะครับ ทุกคนมาดู pivot แบบเจ๋งๆนะ เดี๋ยวผมพามาดูครับ ถ้าผมเชื่อมโยงแบบนี้ได้นะ สิ่งที่ผมอยากจะเอามันมา analyze แบบสั้นๆ ง่ายๆเลยครับ ผมสร้าง pivot chart แล้วกันหนึ่ง สอง สาม ตุ่มนะฮะสร้างไว้ที่ชีตเดิมก็ได้ เอาไว้แถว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 นี้แล้วกัน ปุ่มนี้ ตุ่ม ตุ่ม โอเค ทุกคนดูครับ ในหน้าต่างนี้สังเกตนะครับ ผมสามารถเห็นของที่ผมต้องการได้ แล้วก็ข้อมูลจะไหลหากันและกันแล้วนะ ทุกคนยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมอยากดู category ครับ ผมสามารถเอา category มาว่าลาก ผมสามารถเอายอดขายมาทำการลากเพื่อสร้างเส้นที่ต้องการได้ ยอดขายอยู่ไหนออยู่นี่ โอเค ผมสามารถอ่าไว้ทำการเช็คแบบนี้ได้อ่าโอเคว่ายอดขายของผมเป็นยังไง ถ้าสมมุติผมดูในมูลค่าของการขายนะครับ ผม Ctrl C Ctrl V ผมขอดูมูลค่าหน่อยดีกว่าอ่ามูลค่าที่เป็นชิ้น ผมอาจจะเอา quantity มาใช้ก็ได้นะถ้าดูเป็นชิ้นอ่า accessory กลุ่ม accessory ของผมขายดีนะขายชิ้นเยอะ แต่ถ้ามองเป็นมูลค่าจักรยานผมขายดี อันนี้เป็นเป็น data set ประเภทที่เป็นจักรยาน เป็นร้านขายอุปกรณ์ adventure นะครับ โอเค เป็น database sample หนึ่งที่ Microsoft มีมาให้เนาะอ่ะอันนี้ผมหยิบมาใช้ แล้วเดี๋ยวผมจะไป analyze ในเครื่องมือตัวอื่นด้วยนะ โอเค เออ นี่ความเจ๋งนะทุกคน โมเดลที่สำคัญที่ผมอยากจะจอดด้วยทรงนี้นะทุกคน ในข้อมูลของเราผมผมอยากให้ทุกคนแยกนะทุกคนข้อมูลส่วนข้อมูล Report ส่วน Report แยกกัน อย่าอยู่ไฟล์เดียวกัน เพราะอะไร เพราะบางทีเราแบบ เฮ้ย ผู้บริหารครับ โอเค ไฟล์ Report ที่ผู้บริหารถามว่าสินค้าตัวไหนขายดี โอ้โห มีอยู่ สองกราฟ แต่ว่ามาพร้อมกับขนาด ห้าสิบ เมกยกตัวอย่าง มีข้อมูลเป็นแสน record อยู่ในนั้น มันไม่ work นะทุกคนนะครับ ดังนั้นการแยก layer ระหว่าง Data ส่วน Data Calculation ส่วน Calculation Visualization อยู่ส่วน Visualization มันจะแบบเจ๋งๆนะครับ ดังนั้นให้มีมุมมองประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ นี่คือเครื่องมือในตัว Excel นะ Excel นะครับ อ่ะ ขออนุญาตเซฟไว้นะครับ อันนี้ผมแยก แล้วก็ความเจ๋งในท้ายที่สุดนะทุกคน เราสามารถ refresh มันได้นะ ดังนั้นให้เห็นมุมแล้วเดี๋ยวเอาไปต่อยอดดูนะ โอเค ในไลฟ์นี้นะครับ เซฟ เดี๋ยวไปตัวที่สองแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเซฟไว้ในอันนี้ อันนี้เป็น report นะ แล้วก็ท้ายสุดความเจ๋งของมันก็คือ ผมสามารถทำการ เขาเรียกว่าในท้ายสุดผมสามารถทำการเซตให้มัน เดี๋ยวขอแยก เดี๋ยวขอไว้บนเดสก์ท็อปเลย โอเค นะ ดังนั้นผมสามารถแยกระหว่างข้อมูลกับ Data Report แยกจากกันนะ ได้ อันนี้จะสุดยอดมากนะครับ อ่ะ โอเค item ที่สองครับ